สวัสดีสมาคมคนชอบเกมแนวตั้งกันด้วยนะครับนะ <laughs> ไม่มีใครตั้งก็ตั้งกันเองซะเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับเกมแนวตั้งอีกแล้วนะครับซึ่งเกมเกมนี้ผมเห็นมันเป็นเกมที่น่าสนใจมากเว้ยสำหรับเกม Comics Bob นะครับคือมันเป็นเกมแนวแบบเลือก choice นะครับแล้ว choice แต่ละ choice เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการกระทำของตัวละครเรานะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ Tap to start ครับผมอ่ามีหญิงสาวคนนึงนะครับเดินเออกำลังนึกถึงหน้าบ๊อบแน่เลยนะ <laughs> มนุษย์ยุคหินเมื่อกี้โอเคอันนี้มีให้เลือกระหว่างบัวรดน้ำกับกาแฟใช่ไหม มันก็ต้องบัวรดน้ำเปล่าวะ อ่ะเพื่อให้ดอกไม้มันโตขึ้น มึงอย่าบอกนะว่ากาแฟอ่ะเออยัง <laughs> ยังถูกอยู่เกมเกมมันยังไม่กวนตีนเรา <laughs> คือด่านหลังๆเนี่ยเกมมันจะกวนตีนนะครับคือคำถามแต่ละคำถามเนี่ยมันจะแบบว่าปั่นๆนะ <laughs> คือเอ้ย เจสันเจสัน คือระหว่างหวีกับเออเอออืมงั้นผมเลือกหวีแล้วกันเนาะดูดิว่ามันจะเป็นไงนะครับ <laughs> ถูกเฉย <laughs> What the fuck อะไรวะเนี่ย คือคือเห็นไหมพอผมเลือกหวีมันดันถูกนะครับคุณผู้ชมโอเคอันนี้ระหว่างเอ่อกรรไกรกับรับหูโทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ อืมถ้าผมเลือกรับหูโทรศัพท์ล่ะอ่ะเลือกรับโทรศัพท์สิมันจะเป็นไงอย่าบอกนะฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเพราะว่าโทรศัพท์กลางแจ้งเอาถูกเฉย <laughs> โดนใครจับตัวไปไม่รู้ stage ต่อไปนะครับ stage ที่สองนะโอเคเรามาดูว่าใครเป็นคนจับตัวเรามาอ๋อเจสันเนี่ยครับเจสันเป็นคนจับตัวเรามา โอเคตรงนี้มี trap อยู่มี bear trap อยู่เออใช้ใช้ใช้ ใช้อะไรก้อนหินกับอันนี้เพื่อโยงมาตรงนี้ไอไอไอตรงเล็กๆตรงเนี้ย ผมว่าโยนหินให้ให้ bear trap มันมันทำงานปะ bear trap ที่ไหนมึงแบบทำงานแล้วมึงมาไล่งับคนต่อ <laughs> What the fuck อ่าผมเลือกเป็นตะขออ่ะมันก็จะเกี่ยวขึ้นไปใช่ไหม อ่าถูกต้องนะครับโอเคข้อนี้ถูกนะคือบางข้อมันก็เป็นตามอย่างที่เราคิดไว้นะครับแต่บางข้อคือมันก็ไม่ใช่ไงอันนี้นะครับคือช่วยค้างคาวใช่ไหม ระหว่าง ดึงเชือกกับไขกุญแจงั้นเหรอ อืมงั้นไขกุญแจสิ อันนี้คือแบบว่าเอาตามความเป็นจริงเลยอ่ะ กูช่วยมึงมามึงจะมาไล่กัดกูอีกเหรอ ทีนี้ผมจะเอาเป็นดึงเชือกแล้วกันนะโอเคเพราะว่ามันก็มีแค่สองช้อยแค่นั้นแหละมีถูกกับผิดนะครับ คือมันแบบเป็นเกมที่เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลยเว้ยคุณผู้ชม โอเคอันนี้ระหว่างขวานกับกรประตู เออ ผมลองเลือกแบบเกรียนๆเป็นกรประตูดิคืออันนี้มันไม่ใช่ประตูหรอกแต่ก็เลือกเป็นประตูดิอะ <laughs> คือคือกูเลือกแบบนี้คือมันจะถูกอะไรวะเนี่ย ตอนนี้อยู่บนรถ Minecart นะ เออมีให้เลือกอยู่สอง choice ระหว่าง เป็นคันโยกกับจรวดอย่างนั้นเหรอ มันก็ต้องจรวดสิฟ้า ใครจะไปเลือกคันโยก มันต้องเลือกกับคำตอบเกรียนๆ <laughs> เออ เอาจรวดติด ไม่ถูกนะครับผม ไปครับผม โอเค คำตอบคือคันโยกนะสำหรับข้อนี้ แล้วอันนี้คือขึ้นไปข้างบนว่ะ กับลงข้างล่าง คืออะไรมันวิเคราะห์ได้มั้งวะเนี่ย เกมนี้ไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้เลยเว้ย โอเคงั้นเออลงข้างล่างแล้วกัน เอ้า ถูกไหม ถูกว่ะ โอ้โห ถูกเฉย <laughs> ถ้าขึ้นข้างบนคืออะไรอะขึ้นข้างบนไปไหนไม่รู้นะครับ โอเค มีเอ่อมี ซี โฟร์ กับที่ขุดนะครับ มี ซี โฟร์ กับ pickaxe นะ เอาเป็น ซี โฟร์ แล้วกันอะ ผมไม่อยากจะคิดถึงข้อหลังๆเลยว่ะ ถ้าเกิดมันมี choice ให้เราเลือกแบบเนี้ย แล้วพอเราตอบผิดคือเราต้องมาเริ่มตั้งแต่ choice แรกใหม่อ่ะ คือแบบมันคงเสียเวลามากๆเลยนะ <laughs> โอเค ข้อนี้ pickaxe ไปครับผม อ่า เจอทางออกเลยครับ เฮ้ย stage นี้เราได้เล่นเป็นบ๊อบแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ดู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 หน้าบ๊อบ บ๊อบคือแบบว่าทั้งอ้วนทั้งขาว firm มีแฟนสวยซะด้วยนะบ๊อบ <laughs> ตอนนี้ครับบ๊อบนึกถึงแฟนครับ ส่วนแฟนก็นึกถึงบ๊อบนะ โอเค ต่างคนก็เอ้ย โอ้โห เจอเสือ จังหวะนี้เอาหนูล่อหรือว่าเอาเนื้อ เออ เอา เอาหนูแล้วกันนะ <laughs> เลือกเป็นหนู <laughs> เสือกลัวหนู
Nice.
ผมอยากรู้มากเลยว่าถ้าเกิดเลือกเป็นกบมันมันคืออะไรฟะ โอเค ให้กบพองตัว โอ้โหมึงให้กบพองตัวเป็นลูกโป่ง <laughs> เป็นลูกโป่งพาขึ้นไปเนี่ยนะ ต่อไปเจอใครไม่รู้ครับในถ้ำเออ ระหว่างคบเพลิงกับช่อดอกไม้นะ เอาช่อดอกไม้ให้แล้วกันอะ รักๆกันนะ เฮ้ยเจอแฟนว่ะ โอ้โห สวยงามสวยงาม ดีนะครับ ไม่เอาคบเพลิงไปเผานะ <laughs> ต่อไปเลเวลที่ห้านะครับ เลเวลนี้คือบ๊อบจะวาดภาพแฟนสาวตัวเองเว้ย คือวาดด้วยพู่กันหรือว่าวาดด้วยค้อนใช่ไหมผมว่าเป็นค้อนแล้วกันอะเพราะมันเป็นยุคหินไง แกะสลักมาเลยบ๊อบ ดูซิว่าเองจะวาดได้ไงบ๊อบ โอ้โห จิตรกรนี่มันบ๊อบแวนโกะ <laughs> แล้ววาดรูปแฟนตัวเองแบบไม่ใส่อะไรด้วยนะ <laughs> บ๊อบจะหื่นไปไหนเนี่ย ต่อไปนะครับ เดินมาแล้วก็เจอกับ เออเจอกับน้ำ มีให้เลือกระหว่างหลอดกับ กับเสื้ออย่างนั้นเหรอ เออบ๊อบแกเนี่ยต้องดูดน้ำเพื่อให้แฟนสาวแกผ่านไปนะบ๊อบ เอาหลอดดูดน้ำไปซะ <laughs> ถูกไหม ถูกดิ เออ บ๊อบมันดีใจถูกเลยครับผม ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเลเวลห้าคือมีให้เลือกระหว่างจิบกาแฟด้วยกันกับจูบใช่ไหม อืม หื่นๆอย่างบ๊อบเนี่ยก็เอาจุบไปแล้วกันอะ โดนตบเลยบ๊อบ <laughs> ก็เหลืออยู่ข้อเดียวก็คืออ่ะไปจิบกาแฟกันนะบ๊อบนะ โอเคผู้หญิงยิ้มครับแล้วไงชวนเข้าไปจิบกาแฟนะครับผม โอเคเออ จิบกาแฟอะไรของมึงวะ สำหรับบ๊อบกับแฟนสาวผมก็ต้องขอจบลงไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กันด้วยนะถ้าชอบเกมนี้กันนะครับผมก็จะได้มาทำอีกในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ